เลขที่กำลัง
สวัสดีค่ะนักเรียน นักเรียนดูนะลูก ในกิจกรรมที่ผ่านมานักเรียนค้นพบว่า เห็นไหมคะ ค้นพบว่า เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง เส้นตรงคู่นั้นขนานกัน จะขนานกันก็ต่อเมื่อ ขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ 180 องศา ถ้ามันไม่ได้ 180 องศาแสดงว่ามันไม่ขนานกันนะคะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันนะลูกนะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าอยู่ในหนังสือนักเรียนจะอยู่หน้า 137 นะลูกนะ สามารถเปิดหนังสือดูไปพร้อมกับคุณครูได้นะคะเส้นตรง AB และ CD ในแต่ละข้อขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใด นักเรียนดูรูปแรกเนี่ย เราอยากรู้ว่าเส้นตรงสองเส้นเนี้ยขนานกันไหม ดูตรงไหนลูก ดูมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด นี่ไงเขากำหนดมาให้เนี่ย มุมสองมุมเนี่ย 124 บวก 56 เอามุมมารวมกันได้เท่าไหร่ลูก 180 ใช่ไหมคะ ถ้าได้ 180 แสดงว่า เส้นตรงสองเส้นเนี่ย เส้นตรงสองเส้นเนี่ยขนานกัน สัญลักษณ์ขนานนะลูกนะ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะคะ เห็นนะ ถ้ามันรวมกันได้ 180 แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งตัวนี้นะคะ อันนี้เขาให้เป็นมุมฉาก 90 องศาใช่ไหมคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ก็เอา 2 มุมเนี้ยมารวมกัน 92 บวก 90 เท่ากับเท่าไหร่ลูก 182 ใช่ไหมคะ 182 องศา 182 องศา ตรงนี้ไม่เท่ากับ 180 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเส้นตรง AB จึงไม่ขนานนะคะ ไม่ขนานนะ ไม่ขนาน ไม่ขนานกับเส้นตรง CD นะคะ ไม่ขนานกับเส้นตรง CD
แสดงว่าตัว A เขียนให้อยู่ในรูปของราก
นะคะ แค่นี้เองไม่ยากเนาะใช่ไหมลูกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ลองดูหน้าถัดไปนะลูกหน้า138นะคะ นี่ไงเขาอธิบายให้เราฟัง นะ ไหม ข้อแรก มันรวมกันแล้วได้180จึงขนานกันนะคะสัญลักษณ์การขนานนะคะ ถ้ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันแล้วไม่ได้180แสดงว่ามันไม่ขนานกัน แค่นั้นเองเนาะ ลองมาดูตัวอย่างถัดไปนะลูกนะ
เราก็จะเขียนได้ว่าเป็น
กำหนดให้ AB ขนานเขากำหนดมาเลยว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD เขาให้หาค่า x เรารู้ว่าถ้า เส้นตรงสองเส้นขนานกันมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันรวมกันจะได้180ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้น มุมนี้กับตัวนี้รวมกันมันจะต้องได้เท่ากับ180องศาใช่ไหมคะ เราก็มาแก้สมการนะ เอา2ตัวบวกกันได้180เสร็จแล้วทำยังไง ไหมคะ72ลบ8บวก72ก็คือ72ลบ8ก็ได้64ใช่ไหมคะ64มันบวกอยู่ทำไงลูก เอามาลบ เอามาลบออกจาก180นะคะ ลบ64ออกก็เหลือ116 2x เท่ากับ116เพราะฉะนั้น x เดียว ก็เอา2มาหารใช่ไหมลูกเอา2มาหารตัวนี้ ก็ได้58เพราะฉะนั้น x ก็คือ58นะคะแก้สมการหาค่า x เขาถามจงหาค่า x เราก็ตอบเลยว่าค่า x เท่ากับ58แค่นี้เองไม่ยากนะคะ ตัวอย่างถัดไปนะลูกนะ อันนี้เขากำหนดให้ อันนี้เป็นรังสีนะคะถ้ามีหัวลูกศรเดียวคือรังสี PQ เห็นไหม PQ นะคะรังสี PQ ขนานกับรังสี RS นะคะ และมี เส้นตรง PR เป็นเส้นตัด ไหม เป็นเส้นตัดแสดงว่าอันนี้เราสามารถต่อมาได้ใช่ไหม เป็นเส้นตัดของสองอันนี้ นะคะ ให้พิสูจน์ว่ามุม1เท่ากับมุม3 อ่ะถ้าตัดปุ๊บ แสดงว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน คือมุมไหนลูก มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน คือมุมที่2กับมุมที่3ใช่ไหมคะ คือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ถูกไหม 2มุมนี้ เพราะฉะนั้น2มุมนี้คือมุม2บวกกับมุม3จะได้180นะคะ เพราะว่าเขากำหนดมาขนานกัน โอเคนะคะ แต่เขาไม่ได้ถาม เขาถามว่า มุม1กับมุม3เนี่ย มันจะเท่ากันจริงไหม จริงไหมลูกไปดูวิธีการพิสูจน์นะคะ ในหน้าถัดไป เห็นไหมคะ เขาต้องการพิสูจน์ว่ามุม1กับมุม3เท่ากันจริงไหม เห็นไหม มุม2กับมุม3รวมกันได้180เหมือนที่ครูบอกตะกี้นี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้ว มุม1มันต้องมีรูปด้วยเนาะ เดี๋ยวเอาทำยังไงจะได้รูปดูด้วยกัน มุม1กับมุม3รวมกันได้180อ่ะ ดูรูปดีกว่าเนาะ
มันใช้เลขบัตรประชาชนกับหมายเลขโทรศัพท์ของอันเนี้ย
มุม2และมุม3รวมกันได้180ใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะอันไหนก็ได้
เดี๋ยวเราดูรูปเนาะ มุม2และมุม1ทีนี้ มุม2และมุม1เนี่ย มันเป็นมุมประชิด นะคะ มุมประชิดก็คือมุมครึ่งวงกลมเนี่ย มันติดกันเนี่ย มุมประชิด มันก็ต้องรวมกันได้ มุม1บวกมุม2ก็ต้องรวมกันได้180ครึ่งวงกลมพอดี ใช่ไหมคะ วงกลม360ครึ่งวงกลมพอดี สองมุมนี้180ใช่ไหมลูก เท่ากัน
มันเท่าธกส
เท่ากันนะคะ180เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราเอาสองมุมนี้มาใช้สมบัติเท่ากันได้ ก็คือมุม1บวกมุม2ก็จะเท่ากับมุม2บวกมุม3ใช่ไหมลูก ใช้สมบัติการเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราลบมุม2ออก ถ้าเราลบมุม2ออกทั้งสองทาง มันยังคงเท่ากันใช่ไหม
แต่ถ้าเราผูก
ใช่ใช่ไหมคะ ซึ่งก็จะแสดงว่ามุม1ก็จะเท่ากับมุม3
ตามหมายเลขบัตรประจำ
เห็นไหม นี่คือการพิสูจน์ว่ามุม1เท่ากับมุม3นะคะ โอเค นี่ไงเขาใช้สมบัติการเท่ากัน คือ2มุมเนี่ยได้180และเอาสองมุมนี้มาเท่ากัน มุม2ตัดออกไปก็เหลือ1เท่ากับ3สมบัติการเท่ากันนะคะ ทีนี้ดูตัวอย่างที่4นะลูก ครูเป็นหวัดนิดหน่อย <laughs> กำหนดให้ เส้นตรง AB ขนานกับ CD เห็นไหมลูกขนานกันนะคะ แล้วก็ CD เส้นตรง CD ขนานกับ EF เขาให้พิสูจน์ว่า เส้นตรง AB ขนานกับ EF ไหม ทำยังไงคะ ตรงนี้ต้องใช้สมบัติการถ่ายทอดแล้วเนาะ เนี่ยเหมือนกับ เส้นนี้ เส้นนี้เท่ากับเส้นนี้ เส้นที่1เท่ากับเส้นที่2เส้น2เท่ากับเส้นที่3แล้วเส้นที่1เท่ากับเส้นที่3ใช่ไหม คล้ายๆกับว่าเป็นการถ่ายทอด เหมือนนาย A มีเงินเท่ากับนาย B นาย B มีเงินเท่ากับนาย C สรุปว่า A มีเงินเท่ากับ C ใช่ไหมนะคะ วิธีพิสูจน์ทำยังไง ลองดูนะคะ นี่เขาให้พิสูจน์ให้ลากเส้นตรง PQ ตัดมานะคะ ตัดมา ก็จะ ทำให้เกิดมุม เห็นไหมลูก มุม1มุม2มุม3มุม4จะเป็นมุมภายในนะคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด นะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ทีนี้เราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่า มันขนานกัน ถ้ามุมภายในรวมกันได้180แสดงว่ามันขนานกัน ใช่ไหมลูก นะคะ ทีนี้ มุม AB ขนานกับ CD มีนี่มา มี PQ เป็นเส้นตัดใช่ไหมคะ มุม1และมุม2ก็จะต้องเท่ากับ180มุม1บวกมุม2จะเท่ากับ180ทำไมถึงเท่ากับ180เพราะเขาบอกว่า AB ขนานกับ CD นี่ไงสองเส้นนี้ขนานกัน ค่ะสองเส้นขนานกัน มันจึงรวมกันได้180ใช่ไหมคะ ทีนี้ มุม3กับมุม4ก็เท่ากับ180เหมือนกันบวกกัน เพราะอะไร ก็เพราะสองเส้นนี้ขนานกันนะคะ ก็ได้180ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ รวมกันทั้งหมดเนาะ เอามุม1มุม2มุม1มุม1บวกมุม2บวกมุม3บวกมุม4ก็จะเท่ากับ180บวก180ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
มันมีที่ให้เรากรอกนะคะ
ก็จะได้เท่ากับ180เพราะว่าเอา4มุมเนี้ยมารวมกันใช่ไหม ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่ง ขนาดของมุมภายในรวมกันได้ 180 ทีนี้ ทำยังไง เราก็ ถ้ามันเป็นมุมภายในเนาะ ก็คือมุม 1 กับมุม 4 ถ้าเอาให้เราดูแค่เส้น ให้เราดูแค่เส้น AB กับ EF นะคะ เราไม่ต้องไปดู CD มุมภายในก็คือมุม 1 กับมุม 4 ใช่ไหมลูก มุม 1 กับมุม 4 มุม 1 กับมุม 4 รวมกัน ได้ 180 ไหม ก็ได้ 180 เพราะอะไร เพราะมุม 2 กับมุม 3 รวมกันก็ได้ 180 นะคะ 2 มุมนี้จึงรวมกันได้ 4 มุมนี้จึงรวมกันได้ 360 ใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่า เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง EF นะคะ เพราะว่า 2 มุมแดงๆที่ครูเขียนไว้เนี่ย มันรวมกัน มุม 1 และมุม 4 เนี่ย มันรวมกันได้ 180 โอเคนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดนะลูกนะ อันนี้เป็นตัวอย่างในหนังสือนะคะ สิ่งที่นักเรียน อันนี้แสดงวิธีทำนะคะ มันเป็นสมบัติการถ่ายทอดนี่ไงลูก จากตัวอย่างนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD แล้ว เส้นตรง CD ขนานกับเส้นตรง EF นะคะ แล้วเส้นตรง AB ขนานกับ EF ก็เหมือนที่ครูยกตัวอย่างแหละ นาย A มีเงินเท่ากับนาย B นาย B มีเงินเท่ากับนาย C สรุปคือนาย A มีเงินเท่ากับนาย C เห็นนะคะ เป็นการขนานกันมีสมบัติการถ่ายทอดนะคะถ่ายทอดจากคนหนึ่งไปคนหนึ่งนี่นะคะ ทีนี้แบบฝึกหัดเดี๋ยวจะให้นักเรียนไปลองทำดูนะคะ แบบฝึกหัด 3.1 ในหนังสือเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยว